อย่างการปัดสูตรเพื่อนลด 6 แบบฝึกหัดหน้าที่ 17 แถว B ข้อที่ 1 มองโจทย์เพิ่ม 4 0 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 3 คือ 2 ปัดลงพร้อมกัน เซต0ตอบ 37 ข้อที่ 2 มองโจทย์เพิ่ม 1 4 มองโจทย์ลด 4 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต0ตอบ 4 ข้อที่ 3 มองโจทย์เพิ่ม 2 9 มองโจทย์ลด 6 มองโจทย์เพิ่ม 2 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 2 คือ 3 ปัดลงพร้อมกัน เซต0ตอบ 25 ข้อที่ 4 มองโจทย์เพิ่ม 1 8 มองโจทย์ลด 4 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 4 คือ 1 ปัดขึ้นพร้อมกัน มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ 6 คือ 4 หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 20 ข้อที่ 5 มองโจทย์เพิ่ม 3 5 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ 8 คือ 2 หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 37 ข้อที่ 6 มองโจทย์เพิ่ม 2 7 มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ 3 คือ 7 หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต0ตอบ 24 ข้อที่ 7 มองโจทย์เพิ่ม 4 1 มองโจทย์ลด 1 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต0ตอบ 34 ข้อที่ 8 มองโจทย์เพิ่ม 3 4 มองโจทย์เพิ่ม 4 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 4 คือ 1 ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์ลด 6 เซต0ตอบ 32 ข้อที่ 9 มองโจทย์เพิ่ม 2 2 มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 3 คือ 2 ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต0ตอบ 19 ข้อที่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 30 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 3 คือ 2 ปัดลงพร้อมกัน เซต0ตอบ 27 ข้อที่ 11 มองโจทย์เพิ่ม 2 1 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ 9 คือ 1 หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต0ตอบ 24 ข้อที่ 12 มองโจทย์เพิ่ม 1 5 มองโจทย์ลด 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์ลด 6 เซต0ตอบ 3